สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการย้ายข้อมูลของ iPhone ทุกอย่างเลยนะครับจากอีกเครื่องหนึ่งไปไว้อีกเครื่องหนึ่ง ด้วยคุณสมบัติการ setup แบบรวดเร็วนะครับที่ทาง Apple เขาได้มีการพัฒนาออกมาให้เราได้ใช้กันโดยคุณสมบัตินี้นะครับมันจะเป็นการ setup เครื่อง หลังจากที่เราได้ซื้อเครื่องมาใหม่นะครับแต่ในตัวอย่างตอนนี้เนี่ยที่ผมใช้ผมจะย้ายข้อมูลจากเครื่องด้านซ้ายนะครับมาไว้ที่ด้านขวาตรงนี้แต่ว่าตอนนี้เครื่องทางด้านขวาเนี่ยครับ มันถูก setup เข้าสู่หน้า home เพื่อพร้อมใช้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับถ้าหากว่าใคร setup เครื่องเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วยังไม่ได้ทำการย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่นะครับวิธีการก็คือเข้ามาที่การตั้งค่าจากนั้นเลือกที่เมนูทั่วไปครับผม แล้ว เลื่อนลงมาที่คำว่า Reset นะฮะให้เลือกเมนูที่ชื่อว่าลบข้อมูลเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมดตรงนี้นะครับเราก็ทำการแตะแล้วก็ลบเลย หลังจากนั้นก็ให้เราแตะตรงคำว่าลบข้อมูลตอนนี้เลยครับ แล้วก็ลบข้อมูลของ iPhone วิธีการ เอาละครับตอนนี้ระบบของเครื่องใหม่ก็ได้ทำการรีเซ็ตกลับมาเป็นเครื่องเปล่าเหมือนกับตอนที่เพิ่งแกะกล่องแล้วนะครับ เราก็ทำการ setup ไปตามปกติเลยครับ ทีนี้สังเกตได้ว่าในเครื่องทางด้านซ้ายนะครับเป็นเครื่องที่มีข้อมูลของเราอยู่มันก็จะมีเมนูเด้งขึ้นมาว่าให้เราเนี่ยตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่โดยใช้ Apple ID เดียวกันนะครับเราก็แตะที่ดำเนินการต่อเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการ เอากล้องของเครื่องเดิมที่มีข้อมูลอยู่นะครับมาสแกน QR ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่ง ในเครื่องใหม่นะครับเขาก็จะทำการ setting ให้เหมือนกับ เครื่องเดิมของเราเลย ตอนนี้เนี่ยให้เราใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอของเครื่องเดิมนะครับ เขาก็จะให้เราทำการ setup เครื่องตามปกตินะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่พวกรหัสปลดล็อกหน้าจอกันทีหลัง ในเมนูนี้นะครับเขาก็ถามว่าเราต้องการจะถ่ายโอนข้อมูลจาก iPhone เครื่องเดิมใช่ไหมครับซึ่งก็จะมีเวลาบอกด้วยนะครับว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ให้เราแตะดำเนินการต่อเลยครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็จำเป็นจะต้องใส่ รหัส Apple ID ของเครื่องเดิมนะครับ เมื่อเราใส่ Apple ID เข้าไปแล้วเนี่ยครับทั้งสองเครื่องเขาก็กำลังทำการถ่ายโอนข้อมูลให้กันอยู่นะครับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรายชื่อรูปภาพหรือแม้แต่กระทั่งแอปพลิเคชันนะครับหน้าที่ของเราตอนนี้ก็เพียงแค่รอครับผม และตอนนี้นะครับ iPhone ทั้ง2เครื่องก็ทำการถ่ายโอนข้อมูลให้กันเรียบร้อยแล้ว โดยเครื่องที่มีข้อมูลอยู่นะครับ เครื่องเดิมของเราเนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอบอกว่าตอนนี้ iPhone ถ่ายโอนข้อมูลสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็กำลังทำการ Restart และตอนนี้ก็พร้อมให้เราใช้งานแล้วครับ โดยจะมีหน้าจอบอกเราด้วยนะครับว่าตอนนี้มีการกู้คืนข้อมูลสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็แตะที่ดำเนินการต่อครับ ตอนนี้ iPhone เครื่องใหม่ก็พร้อมให้ใช้งานแล้วครับ สังเกตได้ว่าแอปพลิเคชันทุกอย่างเนี่ยครับจะถูกโอนมาหมดเลย รวมถึงข้อมูลทุกอย่างด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถย้ายข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณที่รับชมครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ